ผมถึงบอกว่าความหลงมันไม่เข้าใครออกใครไงคนพวกนี้เนี่ยลูกศิษย์ผมเนี่ยมันหลอก มันก็พอมันมารู้ตรงนี้แล้วมันก็ ไปหลอกลวงคนนู้นคนนี้เพราะมันไม่ขัดเกลา นิสัยอาสวะ
ใช่ใช่
เดิมๆของมันนะที่เป็นทุนเดิมอยู่ความโลภ
แมน
ความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นน่ะ
Yeah.
มันไม่
ความล่อลวงเขาอะ
มันไม่ขัดเกลาตรงนี้
ความพูดปดมดเทะ
อืม
มดเท็จอะมันมีอยู่
ใช่
นึกออกไหมฮะ
เรา
มันไม่ได้ขัดเกลาพอมารู้ธรรมะของอาจารย์ส่วนนั้นมันเป็นของหนักมันยังไม่เอาออกเลยมันไม่มีพื้นฐานแห่งความดีอ่ะ
ใช่
เออ
มันก็กลายเป็นความโลภ
มันก็ทีนี้พอมารู้ธรรมะมันก็ออกมาหลอกลวงลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยแฝงตัวมาเป็นลูกศิษย์ใช่ไหมแล้วก็ไป
Yeah.
มากูมาก่อนเว้ยคนโน้นคนนี้ก็ต้องมาฟังกูต้องมาสู่ฮกกูค่อยๆปั่นเรื่อยๆหลอกลวงลูกศิษย์ผมให้ไปศรัทธามันไง
อืม Yeah.
แล้วก็หาว่าอาจารย์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้พออาจารย์เตือนแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นเลย
มันไม่พอมันยิ่งตัวใหญ่ขึ้นใครเตือนมันมันก็ไม่ฟัง
เห็นไหม เออ ตอนแรกมันเข้ามาหาผมก็ศรัทธาผม
Yeah.
ตอนแรกมันตัวเล็กๆหรอก
พอมันได้ความรู้อ่ะแต่พฤติมันมันไม่ขัดเกลาตัวเองออกอ่ะ
แม่น
เพราะสิ่งที่ยังเหลืออีกหลายอย่างอาสวะที่ ที่วงจรชีวิตที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กอ่ะ
ใช่
ถูกฝังอยู่ในใจเราเราไม่เคยชำระออกไง
ต้องชำระออกให้หมด
เออเพราะว่าผมอ่ะมีพื้นฐานในความตรงนี้มาอยู่แล้วไงผมเลยไม่ต้องมามาทำตรงนี้เพราะผมคว่ำมันในคว่ำวิชาได้ง่ายไง
Yeah.
เขาเหล่านั้นน่ะเป็นแค่ผู้เดินตาม เขาต้องขัดเกลาต้องไม่ประมาทในธรรม
ใช่ใช่
เพราะอาสวะมันจะไหลออกมาเมื่อเราเริ่มตื่นธรรมเริ่มรู้ธรรมขึ้นมาใช่ไหมมันจะไหลออกมาหมดเลยเพราะฉะนั้นน่ะจังหวะนี้แหละจังหวะดีที่เราจะไถ่ไถ่ถอนมัน
แม่น ใช่ ใช่
นึกออกไหมฮะขัดเกลาตัวเองไปสิ่งไหนที่มันไม่ดีความโกรธความโลภความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอยากนั่นมันจะผุดออกมาพอมันรู้ธรรมอ่ะพอไอตัวอวิชชาตัวนี้มันมารู้แบบเนี้ย
แม่นแม่น Yeah. Yeah.
รู้ในธรรมอาจารย์วิทย์อ่ะมันจะเริ่มกระยิมยิ้มยอดมันจะเริ่ม หลอกลวงเขาให้เขามาศรัทธาตนเหมือนหลายๆคนน่ะลูกศิษย์ผมอ่ะ
อื ม
นะฮะอย่าให้เอ่ยชื่อเลยผมก็เอ่ยชื่อด่าพวกมันมาเยอะแล้วแหละที่ออกไปจากผมนั่นแหละออกไปตั้งตนสอนน่ะ
Yeah. Yeah.
เออแล้วก็ปฏิเสธอาจารย์ อาจารย์เตือนมันก็ไม่ฟังหรอกมันก็มองว่าอาจารย์ไม่ดีทีนี้มันก็ล่อลวงลูกศิษย์ที่มาฟังอาจารย์ที่เข้ามาอาจารย์ตอนแรกที่รู้จักกับมันอ่ะ
อืม
เขาไปสอนไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้ไปล่อลวงให้เขาศรัทธาในตัวเอง พอศรัทธามากๆมีคนเข้าไปศรัทธาตัวเองมากๆมันก็เริ่มตีตัวออกห่างอาจารย์หาวิธีไป มันจะเอามาจากที่อื่นไม่ได้ มันจะเอามาจากลูกศิษย์ที่เข้ามาหาผมนั่นแหละที่เข้ามาศรัทธาผมก่อน เออแล้วไอ้ไอ้คนพวกเนี้ยน่ะความเร็วสามมันจะเข้าไป คุยไปพูดไปนู่นนี่นั่นเพื่อเพื่อสร้างความสัมพันธ์ นะเพราะอาจารย์วิทย์มีหน้าที่สอนก็ไม่ได้ไปคุกคีกับใครสอนเสร็จจบก็ นอนใช่ไหมแล้วก็ดื่มหรือคุยสนุกสนานกับครอบครัวดื่มนู่นนี่แล้วก็พักผ่อนกินข้าวอะไรเลยไม่มีเวลาคุกคีกับลูกศิษย์
อืม
ที่เข้ามาเพราะมันเยอะ ไอ้คนพวกนี้มันจะหาอาศัยช่องโหว่อย่างเงี้ย เออเข้าไปสร้างศรัทธาในตนไปดึงคนนู้นคนนี้ พอมีคนศรัทธามากๆแล้วเพราะความที่ตัวเองอยากอยากได้ลาภสักการะอยากได้คำยกยอสรรเสริญเนี่ยฮะคุณเพน
อืมอืม
มันผิดจากตอนแรกมันย้อนแย้งในตัวเองตอนที่ตัวเองมาตัวเองไม่เอาอะไรแล้วต้องการมาพ้นหลุดพ้น นะฮะเออมาไปหลายที่แล้วก็เหมือนเดิมเหมือนกันหมดเลย นี่ไง มันไม่มั่นคนเหมือนคุณเพนนะ เห็นไหมคุณเพนอยู่กับผมเป็นคนแรกเลย
Yeah.
ตั้งนาน นะฮะ แล้วก็มีแต่ช่วยผมมาตลอด ทางโลกนะ ช่วย ส่งเสริมอาจารย์
อืม
แบ่งปันอาจารย์มาตลอด
Ja.
ตรงนี้คุณงามความดี คือเราอะเรารู้ว่าชีวิตสุดท้ายเราก็ต้องตายใช่ไหมเราได้ทำหน้าที่ความเป็นแม่
แม่ แม่ ใช่
เออหน้าที่ของภรรยาคุณก็ทำ
แม่นแม่น
ไปจนคือลูกเต้าก็ไม่ได้ไปอยู่เมืองนอกเมืองนอกได้เรียนได้อะไรเขามีวิถีชีวิตจนโตแล้ว
อืม ใช่
ก็เหลือแต่ชีวิตของเรา สิ่งที่เราตามหาทั้งชีวิต สิ่งที่เรา เป้าหมายของเราคือต้องสว่างไปใช่ไหมไม่ได้มืดบอดเหมือนเมื่อก่อนเรามืดบอดมาทั้งชีวิตแล้ว
อืม Ja. อืม
พอเรามาเจอแสงสว่างเราเราก็จะไม่หนีจากแสงสว่างกลับไปมืดบอดอีกไงไปหลงอีก
Ja ใช่
นั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งเหล่านี้ผมถึงบอกว่าโอ้ลูกศิษย์ผมที่เข้ามาแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้ขัดเกลา มันไม่มีพื้นฐานในความดี นะฮะ กลับมาพอมาเห็นธรรมะความเร็วออกมาก็ไม่รู้ตัวทีนี้มันไม่ขัดเกลา เกิดความอยากตัณหา
อืม อือฮึ
จะไปพวกพวกนี้ไม่ได้อยากไปช่วยคนจริงๆหรอกอยากไปสอนเขาอยากเป็นเหมือนอาจารย์อยากให้มีได้รับสักการะเพราะมันเข้ามาหาผมเนี่ยมันจะเห็นเลย
Ja.
ลูกศิษย์เข้ามาหาผมเยอะไหนจะเรื่อง ปัจจัยสี่นะ
อืม
เข้ามาเต็มไปหมดอาหารการกินของฝากของอะไรยาบำรุงรักษาเขามาเชิดชูซื้อนู่นซื้อนี่ให้ไหนจะเรื่อง ปัจจัยเกี่ยวกับ เงินทองอย่างเงี้ย
Ja.
มันมันก็สะพังสะพัด ตอนนั้นน่ะมันก็เป็นอย่างนั้นอืมก็เกิดความโลภในตัวเอง
อืม
นะฮะไม่เดินไปด้วยคุณงามความดีขัดเกลาตรงนี้ไปแล้วมันจะดีเองทั้งๆที่ก็เริ่มดีนะพอเข้ามาอยู่ใกล้ชิดผลคนนั้นให้อาจารย์ให้บ้างลูกศิษย์อาจารย์ให้บ้างเห็นว่าอยู่ใกล้ชิดอาจารย์เริ่มจะไปในทิศทางที่ดีความโลภมันบังตาไงฮะ
Ja. จ้ะ
มันทำให้มักใหญ่ไฟสูง คิดชั่วได้ นะฮะก็เลยสร้างศรัทธาเดี๋ยวไปคุยกับคนนู้นคนนี้อ้างตัวว่าตัวเองใกล้ชิดอาจารย์บ้างเป็นพี่ใหญ่บ้าง อืม
อือฮึ
มาก่อนบ้าง อ่า ศึกษาธรรมกับอาจารย์เป็นผู้เห็นแจ้งได้ช่วยอาจารย์ได้ แล้วเที่ยวไปสอนเขาไปสร้างศรัทธาไปหล่อล่อลวงเขาให้ศรัทธาในตัวเอง แล้วทีนี้ก็ค่อยโยนขี้ให้อาจารย์ไปเรื่อยๆ นะฮะทำไมอาจารย์ต้องด่าคนนี้ทั้งๆที่มึงก็มาแบบนั้นแหละคนอื่นเขาก็มาแบบนั้นเหมือนกันแล้วไอ้พวกนี้มันจะยุแยงเหมือนเทวทัตแต่ยุแยงตะแคงรั่วไป นะฮะ
จ้ะ
ใครหลงมันไปก็ติดลากแหติดกรรมกันไป
อืม
เอออาจารย์วิทย์เป็นสไตล์นี้ก็เป็นมาตั้งแต่แรกเลย เวลาพูดจาอะไรแต่เวลาคุยกับลูกศิษย์จริงๆก็ไม่มีอะไรใช่ไหมก็เรามีแต่
จ้ะ
เหมือนแม่พรน่ะ
Ja.
ก็ยังบอกโอ้ยอาจารย์ดุในพอมาอาจารย์ยังก่อไฟให้ฝิงเลย
อืม
เอออาจารย์ทำให้มีเสียงหัวเราะ แต่เวลาอาจารย์สอนธรรมะอาจารย์ดุดัน
ใช่
อืมไม่งั้นน่ะ อัตตาตัวตนของเราไม่ยอมถ้าเล่นกันมากเกินไปมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เวลาเวลาเอาจริงก็เอาจริง
ถูกต้อง แม่นจ้ะ
เวลาปกติก็นั่งคุยกันเหมือนพี่น้องอ่ะเหมือนญาติมิตรสหายเหมือนมนุษย์ร่วมโลกอ่ะ
อือฮึ แม่นนะจ๊ะ
อืมก็แค่นั้นแต่เวลาเพราะเวลาอาจารย์นี่ต้องดูแลทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์ก็ต้องมี เขาเรียกว่าต้องมีความแข็งแกร่งตรงนี้ต้องมีความเด็ดขาดเวลาพูดก็ต้องฟัง
ใช่ Yeah.
เออเวลาอาจารย์นั่นแล้วนะไม่ใช่แล้วนะเออเราก็ต้องฟัง เราก็ต้องยอมรับในในตรงนี้ ไม่งั้นอาจารย์จะปกครองได้ยังไงล่ะ
ใช่ ไม่ว่า
ถูกไหมฮะ
ที่ทำงานหรือว่าอยู่กับ เอ่อ อาจารย์
อืม
เราก็ต้องเชื่อฟัง
ใช่
สิ
ก็เหมือนลูกครูอ่ะตอนไปเรียนน่ะ
Yeah. อือฮึ
ไปเรียนกับพ่อแม่เป็นครูแล้วไปเรียนในห้องที่พ่อแม่เป็นครูใช่ไหม
แม่น แม่น
ในขณะที่พ่อแม่เป็นครูพ่อแม่ก็จะต้อง ลูกก็จะต้องเป็นเหมือนนักเรียนไม่ให้สิทธิ์มากกว่านั้นไม่ได้
Yeah. จ้ะ
แต่พอกลับมาบ้านก็เป็นลูกเต้าเหมือนเดิม
Yeah นั่นไง
เหมือนกัน เหมือนกันกับที่อาจารย์ทำเพราะฉะนั้นน่ะการเกณฑ์การให้เกียรติอาจารย์ นะฮะก็ เวลาอาจารย์ปกครองอย่างเงี้ยเพราะทุกคนก็เข้ามาพึ่งบาใบบุญผมเนาะ
ใช่ใช่
ในสิ่งที่ผมสร้างมันไว้
แม่น
สร้างมันไว้ก็ไม่ใช่เงินผมหรอกก็ลูกศิษย์ร่วมกันนั่นแหละผู้ที่มามาก่อนเขาก็ร่วมปัจจัยคนที่มาหลังก็มาร่วมร่วมกัน
อืม แม่น
ก็เหมือนเป็นสถานที่
สามัคคีใจกัน
เออ เออใครที่เห็นประโยชน์ใครที่บริจาคใครที่ทำบุญมาส่วนนี้เยอะก็เป็นเหมือนผู้ที่เห็นประโยชน์มันมากกว่า
Yeah. Yeah.
อ่าคนคนนั้นเขาก็เหมือนจะต้องแบบผมจะเรียกว่าอะไรอ่ะส่วนน้อยก็ก็เหมือนกันคนละเล็กละน้อยก็ยังมีในส่วนที่เราทำตรงนี้ขึ้นมานะฮะ
Yeah.
ส่วนคนที่มาไม่ได้มาช่วยอะไรเลย ส่งเสริมตรงนี้เลยก็มีมาใส่ผมมาอยู่กับผมเนี่ยก็มี
Yeah.
ก็ผมก็ต้องดูแลไว้เพราะไม่มีที่ไปไปมาหลายที่แล้วเมตตาไว้ผมก็ไม่อยากรับใครไว้อีกแล้วไงผมไม่มีกองทุน
ใช่ อาจารย์สุดยอดของความเมตตาเพื่อนเลย
ที่จะมาให้ อืม แล้วทีเนี้ยผมจะทำยังไงอ่ะ พวกคุณก็ต้อง ช่วยกัน ฟังผมเวลาผมเตือนผมอะไรไปเดี๋ยวอย่าออกอย่าทำตัวต้องรักกันสามัคคีกันอย่าแบ่งพรรคแบ่งฝ่าย
ใช่ Yeah. แม่น Yeah.
บางทีอาจารย์ มีปัจจัยอาจารย์ก็แบ่งปันให้ให้ใช้คนละเล็กละน้อย
อือฮึ
จะทำยังไงอ่ะเราไม่มีก็อาจารย์ก็สอนธรรมะนี่แหละแล้วก็ไปแบ่งปันใช้ซื้อของให้กิน
Yeah.
เป็นเหมือนเหมือนครอบครัว
แล้วอาจารย์ให้เห็นคุณค่าตนเองด้วย
ใช่
แบ่งแยกอะ
Yeah. ถ้าเห็นแล้วก็ อยู่กับ
คือ
ได้ทุกคน Yeah.
ให้รักกันอย่าอย่าคิดว่าอาจารย์ลำเอียงเอ้ยไปคนนั้นลูกศิษย์คนโปรดหรือคนนั้นเสมอกันหมดเลยนะ
Yeah. นะ Yeah. Yeah ใช่
อยู่ที่ว่าใครทำหน้าที่ของใครให้ดีที่สุดอาจารย์เป็นผู้ที่มองเห็นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น อยากที่ใคร แม่น
ถ้าใครทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็รู้จักทำหน้าที่ไม่ใช่แบบว่า
ช้า
แบ่งเอออิจฉาที่จะแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายเนี่ยผมไม่เอาไงผมไม่ชอบไง
นะ Yeah.
ทุกคนต้องสามัคคีกันสิอยู่ภายใต้การปกครองของผมอะ
ใช่ใช่ อือฮึ
ต้องรักกันสิต้องเห็นอกเห็นใจกัน
แม่น
มันถึงจะไปได้ใช่ไหมองค์กรไหนก็เหมือนกันถ้าแตกคอสามัคคีมันก็อยู่ด้วยกันไม่ผาสุกมองหน้ากันไม่ติด
Yeah. ใช่
เออไม่ใช่เอาแต่อาจารย์คนเดียวเราต้องเอา
Yeah.
อ่าคนทุกคนที่เราอยู่ด้วยกันนะรักกัน
เราอยู่ร่วมกันอยู่กันเป็น
อืม
องค์กรแล้วเนาะ
โอ้ yeah.
ขนาดคุณเพียรมาเนี่ยเห็นไหมคุณเพียรก็รักทุกคนเมตตาทุกคน
อือฮึ Yeah.
ซื้อของใส่ลงครัวโดยที่เอาเงินตัวเองซื้อบางทีซื้อเยอะแยะมากมายเห็นไหม ขนาดบางที คุณเพนมาหรือลูกศิษย์หลายๆคนเนี่ยเพราะเขาเห็นประโยชน์
Yeah
เขาเห็นอาจารย์เหนื่อย
คนเห็น
เออกับสิ่งนี้เขาก็เสียสละตรงนั้น
ประโยชน์ Yeah
<coughs> คนไม่เสียสละตรงนั้นไม่มีปัจจัยตรงนั้นก็ทำอย่างอื่น
Yeah
มันมีมากมายสิ่งที่เราเลือกที่จะทำได้เนาะ
ใช่ใช่
แล้วคุณเพนก็ไม่ได้ทำแค่นี้นะ
คน Yeah
มานี่มาทำอาหารให้อาจารย์กินด้วยที่เนี่ย อืม ก็คือ จะพูดพูดเป็นหลักก็อาจจะเป็นคนพิเศษที่ใกล้ชิดแล้วก็ทำหลายๆอย่างที่ทำให้อาจารย์เห็นว่าเออคุณงามความดีของเธอนี่ทำมาเยอะแก่ลูกศิษย์คนอื่นก็อย่าน้อยใจทุกคนที่อยู่ในตรงเนี้ยทุกคนทำไปเถอะทำให้อาจารย์เห็น
อืม อืม Yeah ใช่ใช่ถูกต้อง Yeah
แล้วเวลาอาจารย์เตือนอะไรต้องฟังอย่าออกนอกแถวนอกนอกทาง
แม่
ทำไปเถอะอย่าให้อาจารย์บอกทุกอย่าง
Yeah ใช่ แม่นแม่น
มีอะไรใครถามอาจารย์เลยเฮ้ยอาจารย์ให้ผมทำอะไร เสนอตัวเองเลยอยากช่วยอาจารย์จริงๆน่ะ
Yeah
อาจารย์ถึงจะกล้าบอกใช่ไหมบางที ไม่พูดไม่จามีแต่อาจารย์ไม่อยากพูดไง
อืม Yeah
เออเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราอยู่ทำตัวให้เป็นประโยชน์อะ
เอ่อ อืมอืมแม่นแม่น
แค่นั้นเอง
เอาตาม เราทำได้
อืม
ตนเองทำได้
ครับ นั่นแหละ มันถึงจะอยู่ด้วยกันรักกันเนาะคนเราสุดท้ายก็ต้องตายจากกันไปแล้วมันไม่มีใครอยู่นานหรอกเพราะฉะนั้นคุณงามความดีมันควรทำไว้ไง
แม่นแม่น แม่น ใช่
ความดีอ่ะกินไม่หมดนะฮะมันไม่ตายอ่ะความดีอ่ะ
โอ้
มันไม่มีใครเป็นที่หนึ่งของใครหรอก
เออถึงคนอื่นไม่เห็นอาจารย์ก็เห็นไง
เยอะ แม่
ทำให้อาจารย์เห็นนะผมก็รักอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
ผมก็เป็นคนพื้นฐานในความดีผมมาอยู่แล้ว
อืม
ทำไมคนนั้นทำดีแล้วผมจะไม่เห็นดีด้วยแต่ สิ่งคุณต้องทำดีให้ตลอดไม่ใช่ว่าคุณก็ยังคิดเล็กคิดน้อยยังนู่นยังนี่อยู่
ก็ยังแสดงว่าคุณก็ยังมี
อืม
แบบว่ายังแบ่งอะคือเคล็ดลับ
ความคิด
Yeah
คือน้อยแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายอะ
yeah
เออคนนั้นไม่เอากลุ่มอย่างเงี้ยไม่เอาเราต้อง
ไปนั่งสุมหัวกันแต่ส่วน
อืม
เออมันไม่เอาอย่างนั้นน่ะ เออที่อยู่กับอาจารย์ทุกคนก็ต้องอย่างนั้นเพราะอาจารย์ก็เสียสละตรงนี้แล้ว
ใช่
บางทีผมก็เอาปัจจัยของส่วนตัวของผมที่ผมสอนธรรมะผมต้องดูแลครอบครัวผมผมต้องทำเนี่ยพื้นที่สร้างบ้านสร้างอะไรทุกสิ่งทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟ
แม่ อืม
ผมก็ต้องเกียรติเข้าโรงครัวบ้างบางอย่างมันขาดขัดสนซื้อบาง
อืม ใช่
บางสิ่งบางอย่าง อืม นี่แหละฮะคนอยากให้คนเห็นประโยชน์ สิ่งที่อาจารย์ทำอ่ะไหนจะสอนเรื่องธรรมะไหนจะทำทุกอย่าง ควบดูแลทุกอย่างอ่ะ
ใช่
ควบคุมทุกอย่างไม่ว่าเรื่องก่อสร้างเรื่องนู้นเรื่องนี้มืออาจารย์คนเดียวอ่ะไหนจะทำคลิปเองต้องมานั่งอัดคลิปเองสอนธรรมะเอง
อืม
นึกออกไหมฮะ
ใช่
แล้วก็ขับรถเองไปทุกสถานที่ไม่มีใคร ที่เห็นประโยชน์ยื่นมือเข้ามาเดี๋ยวขันอาสาที่จะเป็นคนมานี่นี่ไม่มี
อืม
ที่อื่นเขามีนะที่อื่นนะ
yeah
เออ
โลกโลกอ่ะเขามีนะขับรถให้
อ๋อ
ผมก็แปลกใจแต่อยู่กัน
อาจารย์
อ๋อ
เต็มหมดเลยนะแต่ไม่มีใครคิด
เอออืม
เออ
เออที่จะ
ไม่มีใครเสนอความคิดถ่ายคงถ่ายคลิปให้อาจารย์ยังไม่มี
อืม
อืม
เลย
อืม
แต่ผมก็ช่างแม่งนะผมก็ทำเองของผมได้อยู่แล้วผมทำมานานแล้ว
Yep
อืมผมก็ขี้เกียจไปไปพูดไงบางอย่างอ่ะแล้วแต่จะคิดเองแต่วันนี้พูดในคลิป
อืม
<laughs> เพื่อเพื่อบางคนคนไหนจะคิดได้บ้าง
อืม
อยู่แล้วอย่าให้มันเสียประโยชน์ นะฮะไม่ใช่ทำหน้าที่เดียว
ไม่ใช่บอกจะมา
เออ
ใช่ใช่
อยู่ช่วยอาจารย์แต่ไม่ได้ช่วยอะไรสักอย่าง
ก็ทุกคน ก็บอกจะมาอยู่กับอาจารย์มาช่วยอาจารย์ช่วยที่ไหนมาช่วยเป็นภาระอาจารย์ดิ
ทุกวันนี้ก็เห็นเป็นภาระกันทั้งนั้นนะ
เออ
อืม
คนที่ทำประโยชน์ผมก็ยกย่องไง
เนี่ย
เห็นประโยชน์แต่ต้องทำให้ถึงต้องทำประโยชน์ในนั้น <coughs> เกิดมาเสียชาติเกิดไงนึกออกไหมฮะ
อืม
อาจารย์ก็ยังทำหน้าที่เนี่ยทุกวันเนี่ยผมก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแล้วนะแต่ผมก็ยังต้องสอนธรรมะ
ใช่
ต้องช่วยคนนู้นคนนี้เพราะว่ามันมีองค์กรขึ้นมาแล้วผมก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปจนกว่าผมจะตายเหมือน
แม่
แล้วถ้าสมมติว่าอนาคตถ้ามันไม่มีใครช่วยดูแลก็อาจจะอยู่กันแค่สองคนนั่นแหละ
พระเจ้า
อืม
ทิ้งกันไปก็อยู่แต่ก็กลุ่มเรานั่นแหละ
ต่างคนต่างไป
yeah
ก็ต้องเป็นไปในกฎ
ก็อยู่แล้วมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อกันนี่
ทิศทางแบบนั้นเนี่ยเวลา อนาคตมันก็จะจัดสรรไปเอง
อืม
yeah ใช่ใช่
นะ เพราะเราก็ทำได้แค่นี้โอเคคลิปนี้ ส่งลงไปเผยแพร่ไป
อืม
ให้คุณให้คนบนโลกใบนี้ได้เห็นว่าอ้อยอิสระเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆ นะฮะไม่ได้ไม่ได้สร้างสร้าง
แมน
ความศรัทธาขึ้นมาง่ายๆ ไม่ได้ไปไปออกกล้องคนนู้นไปออกอะหลวงปู่คนนี้ไปสร้างสตอรี่ขึ้นมา
อืม
สู้มาด้วยตัวตรงด้วยตัวเองอะทำคลิปขึ้นมาได้ตัวเองโดนกระแสกดดันทุกอย่างแต่ก็เผยแพร่มาตลอดเอาความจริงมาเล่า
yeah อืม
อ่าโดยผ่านรูปลักษณ์ผ่านการกระแทกผ่านวาจาทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าเอาเฉพาะเขาโคแค่นั้นเอง
จ้ะ
นึกออกไหมมีแต่คนมาเกาะกระแสผมแล้วออกไปเผยแพร่ทำเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่คนพวกนี้ไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่ผมสมมุติมันขึ้นมานะฮะปฏิเสธในตัวผมแต่ยึดไอ้สิ่งที่ผมปรุงแต่งขึ้นมาไปเป็นความรู้ของตนคนชั่วพวกนี้
อืม จ้ะ อืม
ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะฮะ